อ้าว สวัสดีและก็ทักทายครับพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ อ่าเขาไม่ได้เกี่ยวครับพี่น้องแต่สิไปแลนดินซะก่อน <laughs> เดี๋ยวไปแลนดินกันประมาณบ่หลายรถครับเจ็ดสิบแปดสิบรถนี่แหละ นะครับงานด่วนงานด่วนพี่น้องงานด่วน รถเกี่ยวกะจอดสนิทเหมือนเดิมครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ฝนตกนะครับ เอา เดี๋ยว เอารถขึ้นครับตอนนี้ ย้ายบันไดขึ้นก่อน เที่ยวเที่ยวอัน ถอยหลังมีอีกเที่ยวถอยหลังมีอีก อีก พอ วางลงวางลง อ่าโอเคโอเค เอาครับไปพอกันบัตรลงครับพี่น้องไป น้ำยาคือสิหมดตัวนี้
ไป หา ต้มน้ำขาดอีกโซ่แล่ที่นี่
คือเห็นบักไอ้นั่นมันเอาลงอยู่ มันไม่เดี๋ยวรถให้เจ้าตัวมันนั่น
ไอ้ลงไว้ซ้ายสัก
แต่รถจำไหม
รถไอ้แกงง่วงไหม
อ๋อ
วันนี้ก็เลยไปหามัน
โอ้ยังเร็ว ฮะ
ไปหามันเติมยาก็เลยไปหามันเติมปลาเนี่ย
โอ้ยังเร็วเหมือนเดิมครับนี่จอดนานนี่เนี่ยยังจวดคือเก่าได้นี่ บอกคิวกับเอว่าเย็นน้ำยาหน่อย
ยาดีเนี่ยมันก็คือว่าเติม
โอ้ก็บ่คือว่ามันฉีดบ่มีเนาะ นี่ครับยังเร็วยังจวดเหมือนเดิมครับ ถ้า ถ้าไปทำปั๊มใหม่นี่ ไม่ใช่ปั๊มไฮดรอลิกนะ ปั๊มโซล่าครับ ปั๊มโซล่ามันจะก่อนแล้วคันนี้ เดี๋ยวจะหาเงินทำอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท ปั๊มโซล่า เนี่ยมันเร็วเหมือนเดิมนะแล้วก็ ปั๊มโซล่ามันอยากอันนั้นหน่อยนึงแล้วไปทำให้โซล่ามาแต่บางคนเขาบอกว่าให้ผมไปเปลี่ยนไอ้นี่นะ เปลี่ยนสปริง สปริงกาวนานะ แต่แบบช่างช่างที่เขาดูแลรถคันนี้เขาบอกว่า ให้เปลี่ยนปั๊มเลยไอ้ให้เปลี่ยนให้ซ่อมปั๊มเลยพวกลูกปั๊มพวก ลูกสูบปั๊มพวกอะไรพวกนี้ครับ ตอนนี้ผมตั้งรอบเครื่องให้มันสูงขึ้นหน่อยนึงนะ ผมตั้งรอบเครื่องให้มันสูงขึ้นหน่อยนึงแล้วเวลาดับสวิตช์กุญแจตอนนี้คือมันดับไม่ได้เราต้องไปข่มไอ้เราต้องไปกด เราต้องไปกดคันเร่งลงหน่อยนึงมันถึงจะดับ ถ้าเราถ้าเราไม่ปรับคันเร่งเร่งขึ้นใช่ไหมเวลาเรา อ่างอแขนเข้าอ่ะ หรือเหยียดแขนออกอ่ะมันก็จะโหลดครับ เราต้องปรับให้รถมันแรงขึ้นอีกหน่อยนึงสักเกียวนึงเนี่ยผมก็ทำอย่างนี้แหละ แล้วก็ทำปุ๊บก็ ก็ได้เลยเดี๋ยวก็ต้องรอหาตังค์อีกสักหน่อยแล้วก็จะไปทำ ปั๊มโซล่านะครับ ตอนนี้ช่างยะเขามาจูนปั๊มเพราะว่ารถเครื่องมันแรงขึ้นเครื่องมันมันรอบเครื่องสูงขึ้นแล้วก็ต้องโหลดปั๊มลง นะครับ ถ้าไม่โหลดปั๊มมันจะเร็วเกินแล้วมันจะไป แพ้หลายๆจุดนะครับมันจะทำให้หลายๆจุดรั่วซึมตอนนี้มันก็เริ่มรั่วซึมแล้วแหละโอลิงมันก็เริ่มรั่วแล้วล่ะ ผมก็ถามชุด ซ่อมโอลิงภายนอกไม่ให้มันรั่วมันไหลก็ประมาณหมื่นกว่าบาท นั่นแหละผมก็จะ พยายามค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ถ้าทำทีเดียวก็ไม่ได้หรอกตังค์ไม่เยอะนะครับนี่แหละ มันเริ่มรั่วแล้วมาอยู่กับผมก็เจ็ดแปดปีแล้วนะ มาอยู่กับผมก็เจ็ดแปดปีแล้วมันถึงจะได้รั่วรั่วซึมเป็นปกติ แต่ผมก็พยายามดูแลรักษารถครับให้มันดีที่สุดให้มันอยู่กับผมดีที่สุดนะ เนี่ย รักษารถให้ดีที่สุดครับพวก เนี่ยก็จะทำปั๊มโซล่าเสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมล่ะก็จะเก็บรั่วซึมพวกปั๊มแพ control พวก อ่าปั๊มมอเตอร์พวกนี้แหละนะครับ แล้วก็จะเก็บ อันนี้หน่อยนึงพวกบูชสลัก ผมก็ว่าจะทำนะแต่มันใช้ตังค์เยอะครับก็ค่อยๆทำ จะไล่ไล่ไล่ไปก่อนพวกนี้มันก็ได้อยู่ มัน มันก็ได้ไปอีกอยู่มันก็ไม่ได้อันนี้มากมาย เนี่ยซินนี้ก็ตั้งแต่ผมซื้อมาเลยนะ มันก็มีซึมซึมบ้างนะ ซึมซึมบ้างแต่มันก็ไม่เท่าไหร่ เนี่ย ตั้งแต่ผมซื้อมาเลยนะเจ็ดแปดปีแล้วซินแท้ ไอ้ตรงนั้นเปลี่ยนไปแล้วครั้งสองครั้งแล้ว ซื้อมาไม่ได้ครับกระบอกลายก็ต้องเปลี่ยนกระบอกใหม่ข้างนี้เปลี่ยนกระบอกใหม่นะ กระบอกลายน้ำมันรั่วแต่ข้างนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่เพราะว่ากระบอกมันเริ่มสึก ผมก็เปลี่ยนแกนใหม่ แกนมันเริ่มสึกแล้วผมก็เริ่มเปลี่ยนใหม่ นะครับวันนี้วิ่งไม่หลายคันครับวิ่งกันสามคันมัน ดินไม่เยอะครับก็เลยเอากันแค่นี้แหละผมไม่ได้เอารถผมมาวิ่งด้วย นะ ก็ไกลๆหน่อยครับแต่ก็ได้ราคาอยู่ได้เที่ยวอยู่ ได้ราคาขึ้นอยู่ครับ โอเคครับ อ่าคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ